สวัสดีครับ พบกับช่อง Re-up Skill นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ micro:bit robot นะครับ ซึ่งวันนี้จะพาเขียนโปรแกรมนะครับ ให้หุ่นยนต์วิ่งแบบแฟนซีนะครับ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับการเคลื่อนที่แบบแฟนซีนะครับตัวโปรแกรมนะครับที่เป็นโปรแกรมสำเร็จแล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บ Re-up Skill นะครับ แล้วก็การเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะให้หุ่นยนต์วิ่งไปข้างหน้านะครับ เป็นเวลา 1 วินาที แล้วก็ถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็หยุดนะครับ เป็นการวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เราไปที่เว็บ makecode นะครับ .org หลังจากที่เราเข้าสู่เว็บ makecode.microbit.org แล้วนะครับ ให้เราไปที่ new project แล้วก็อาจจะตั้งชื่อว่า fancy นะครับ แล้วก็กด create จากนั้นเราจะเพิ่มนะครับส่วนเสริมของ micro:bit นะครับเป็นส่วนเสริมของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ เราก็จะไปก๊อปลิงก์นะครับแพ็กเกจของส่วนเสริมนะครับลิงก์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะอยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ เมื่อเราได้ลิงก์แล้วนะครับ ให้เราไปที่ Advanced นะครับ ตรงนี้ หรือจะไปที่ตั้งค่าด้านบนก็ได้นะครับ เราจะไปที่ Advanced แล้วก็ Extension หรือว่าส่วนเสริมนะครับ จากนั้นเราจะวางลิงก์ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดค้นหา เราจะเจอกับส่วนเสริมที่มีชื่อว่า mbit นะครับ ให้เราคลิกเลย จากนั้นนะครับ เราจะไปที่กลุ่มคำสั่งของ Basic นะครับ แล้วก็เลือกไอคอน โดยนะครับกลุ่มของคำสั่งนะครับ ก็คือ on start เนี่ยจะทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับ เมื่อเราเปิดหุ่นยนต์ แต่ถ้าเป็นฝั่งของ forever นะครับ จะทำงานวนซ้ำนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนตรงโชว์ไอคอนนะครับ ให้กลายเป็นหน้ายิ้มนะครับ ตรงบล็อกของ forever นะครับ ตอนนี้เราจะต้องไปที่กลุ่มคำสั่งของ Mbit Robot นะครับ ให้เราคลิก จากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเราใช้ตัว Car Control Forward เนี่ยนะครับหุ่นยนต์จะวิ่งไปตามความเร็วนะครับสูงสุดของมอเตอร์นะครับ แต่ว่านะครับในที่นี้เราจะเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบปรับความเร็วได้นะครับ ไปที่ Car Control Speed เราก็เลือกบล็อกนะครับ จากนั้นเราจะให้หุ่นยนต์นะครับ วิ่งที่ความเร็ว 100 นะครับ จากนั้นนะครับเราจะให้หุ่นยนต์วิ่งนะครับไปข้างหน้าความเร็ว 100 นะครับเป็นเวลานะครับ เราก็ต้องไปที่กลุ่มคำสั่ง Basic นะครับ แล้วก็ไปที่หน่วงเวลาหรือว่า pause นะครับ แล้วก็เอาบล็อก pause มาต่อ จากนั้นเนี่ยเราจะให้หุ่นยนต์วิ่งไปข้างหน้านะครับ เป็นเวลา 500 มิลลิวินาทีนะครับ เราก็เลือกที่ 500 จากนั้นเราจะให้หุ่นยนต์นะครับถอยหลังนะครับ เราสามารถไปที่คำสั่งเดิมนะครับ หรือคลิกขวาที่ Car Control Speed นะครับ แล้วเลือก Duplicate เพื่อทำซ้ำคำสั่งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาต่อแบบนี้ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนจาก forward นะครับ เป็น back นะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับ เราจะ duplicate ตัวคำสั่งหน่วงเวลานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก duplicate จากนั้นเราจะให้หุ่นยนต์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เหมือนกันเลยนะครับ คลิกขวาเลือก duplicate แล้วก็เลือกหมุนไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็หมุนไปทางขวานะครับ จากนั้นเราจะให้หุ่นยนต์นะครับ หยุด เราก็ตรงนี้จะมีคำสั่ง stop อยู่นะครับ เราก็ duplicate มาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เลือกเป็นนะครับ stop แล้วก็ให้หุ่นยนต์หยุดนะครับ อาจจะหยุดสัก 1 วินาทีนะครับ หรือ 2 วินาทีก็ได้ จากนั้นเราจะคลิกที่ดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเก็บไว้ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ เป็นได D ได C ก็ได้ หรือจะเก็บไว้ที่หน้าจอก็ได้นะครับ แล้วเราก็เลือก Save จากนั้นเรามาดูที่ไฟล์ที่เราเซฟมาเมื่อกี้นะครับ จากนั้นเราจะเสียบสายนะครับ Micro USB เพื่อเชื่อมต่อหุ่นยนต์นะครับ เราสามารถถอด micro:bit ออกมาจากหุ่นยนต์ได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อสาย Micro USB นะครับ จากนั้นเราจะไปที่ไฟล์นะครับของโปรแกรม micro:bit Fancy นะครับ จากนั้นเราจะคลิกขวา แล้วก็เลือก Send to ไปที่ Drive ของ micro:bit นะครับ เมื่อเราอัปโหลดโค้ดเข้ามาแล้วนะครับใน micro:bit นะครับจะเป็นรูปหน้ายิ้มแบบนี้นะครับ ตามที่เราใส่ไว้ในโปรแกรมนะครับ เราก็จะถอดสาย จากนั้นก็จะติดตั้งบนหุ่นยนต์นะครับ โดยให้แผง LED นะครับอยู่ด้านหน้าของหุ่นยนต์ จากนั้นเราจะมาลองทดสอบนะครับ โดยการบิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on นะครับ สังเกตว่าหุ่นยนต์นะครับ จะวิ่งไปข้างหน้าถอยหลัง เดี๋ยวหันซ้ายหันขวานะครับแล้วก็หยุดนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับเป็นการควบคุมนะครับให้หุ่นยนต์เนี่ยวิ่งไปข้างหน้า แล้วก็ถอยหลังแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแล้วก็หยุดโดยใช้คำสั่งนะครับที่มีการวนซ้ำตลอดนะครับสำหรับบทเรียนต่อไปนะครับจะเป็นอะไรนั้นนะครับอย่าลืมติดตามที่ Channel Re-Upskill นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Upskill ของคุณทุกวันได้ที่นี่ที่ Reupskill